วันนี้พาลูกชายอาจารย์บัณฑิตนะครับลูกชายอาจารย์บัณฑิตมาเล่นกีตาร์ให้ฟังนะครับทุกคน ลูกชายบัณฑิตอาจารย์อายุ15เองนะครับพลังงานก็เหมือน15อาจารย์บัณฑิตโน่นไปอเมริกาแล้วนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็ ส่งลูกชายมาแทนนะครับผมก็เป็นลูกชายบัณฑิตนะครับชื่อบัญญัตินะครับ <laughs> ผมชื่อบัญญัตินะครับทุกคนนะ Bundit Ungrangsee นะครับเป็นลูกชายอาจารย์ลูกชายในจินตนาการนะครับ แล้วก็ อายุแค่15ปีนะครับแล้วก็จะมาเล่นกีตาร์ให้ทุกคนว่าผม เริ่มเล่นเลยกันเนาะ กีตาร์ตัวนี้ตัวละ2 ล้าน
โอ้
2 ล้านผมกำลังรอคนทำอ่ะ คนทำชื่อดามัน ถ้าเขาเสียชีวิตเมื่อไหร่นี่กีตาร์ราคาตัวเนี้ย
ขึ้น
ขึ้นทันที เพราะฉะนั้นผมซื้อมาเก่งเนี่ยเก่งกำไร2 ล้านขึ้นทันทีแน่นอนเพราะมันมีจำกัดมาก อยากฟังต่อไหม
ยา
อยากฟังต่อต้องแชร์โอเค นี่ ไปแชร์กันมาระหว่างรอก็เล่นให้ฟัง แต่ก่อนตอนผมอายุ17ผมชนะ รางวัลที่1นะตอนอยู่อเมริกาไปเรียนนักเรียนแลกเปลี่ยน แล้วอยู่อเมริกา ก็แข่งกีตาร์ชนะอันที่1ระดับ1ที่อเมริกาแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วก็ ชอบเสื้ออะไรนะ ดำแพนคืออะไรวะ
มันเป็นเหมือนปีกลำแพน
ลม ลำแพ น
วันนี้ดีไซน์โดเช่กับบาน่านะ
เออเอาสิ
ไม่เสียงไม่ยังไม่ได้จูน
ต้องกรี๊ดแล้วนะทุกคนอย่ารอนะคะ
อันนี้ดูแบบว่า
โอ้เล่นดนตรี เป็นนี่หล่อไปอีกนะ
ดู 15จริงนะ
ต้องกรี๊ดแล้ว
นะ ดูอายุ15เลยนะ
เคยไหมเดี๋ยวเริ่มใหม่ มันต้องมีมันมี intro อยู่เดี๋ยวผมจะสอนพวกคุณฟังให้ intro คือตรงนี้ Now melody เอ้ยเดี๋ยว โอเคแชร์กันยังเนี่ยไหนขอฟังหน่อยดูอ่านคอมเมนต์หน่อยดิ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหน้าเดี๋ยวถือโอกาสเปลี่ยนหน้าตอนนี้เลย มันมีสองหน้าผมใช้ iPad ใช้แท็บเล็ต เปิดเอามันก็เลยต้อง ขัดจังหวะนิดนึง ไม่ครั้งที่แล้วมีคนถามทักพี่บอกว่า อาจารย์ไปทำโบท็อกมาเหรอเอาไปฉีดฟิลเลอร์มาเพราะว่าหายเห็นพี่หายไป1 อาทิตย์ไง
เออ
ค่ะ
เพราะไปพักเว้ยไปพักไม่ได้ไปฉีดฟิลเลอร์ อ๋อแต่พอลล่าก็บอกว่าฟิลเลอร์เขาไม่ต้องพักกันด้วยซ้ำ
เออทำได้เออ
ใช่ป่ะ อ๋อมาออกไลฟ์ได้ด้วยเลยแต่ว่าถ้าฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์ตอนนี้ก็ฉีดใช่ดิเพราะสองคนนี้ไปฉีดมาใช่ไหมสองคนนี้ไปฉีดโบท็อก
ได้
หน้านี้นะครับผมหน้าผม virgin นะครับทุกคนนะบอกก่อนนะบอกทุกคนหน้าผมยังเป็นสาวบริสุทธิ์เหมือนกับสาวบริสุทธิ์เลยคือไม่เคยโดนนะเขาไม่เคยโดนเข็มที่ไหนมาเลยนะไม่ว่าเข็มเล็กเข็มใหญ่เข็มอะไร
เกี่ยวอะไรนะเกี่ยวอะไร
เล็ก
อ๋อ
เล็ก
ติดเลทอีกติดเลท
แรง
พูดเลทเพื่อนเพชรไม่ได้ตั้งใจ เข็มเล็กเข็ม เล็กเข็มใหญ่ไม่เคยโดน
อ๋อ
หน้านี่บริสุทธิ์เหมือนสาวบริสุทธิ์โอเคอ่ะนี่ธรรมชาติล้วนๆอายุ15นะครับทุกคน มาเสียงกีตาร์แม่งเพี้ยนเพี้ยน แป๊บนึง พร้อมยังพร้อมเล่นบียังโอเคทุกคนอ่ะเอาฟังเพลงอื่นบ้าง ฟังเพลงอื่นบ้างเดี๋ยววันนี้จะมีแดนเซอร์เราจะมีแดนเซอร์แล้วก็ sing
แล้วเพลง ขอการเป็นแดนเซอร์ด้วย
แล้วก็มี singer นะครับมีทั้ง singer และแดนเซอร์ในตัวคนเดียวกันนะครับทุกคน
ในตัวเดียว
เราเตรียมพร้อมพบกับเธอนะครับทุกคนนะครับ ศิลปินใหม่นะครับแห่งวงการ
ใช้คำว่าศิลปิน
ศิลปินใหม่แห่งวงการนะครับชื่อพอลล่านะครับ มิสพอลล่านะครับ
เย่
ตบมือหน่อยเร็ว
อ่า
ทุกคนร้องตามได้ผมว่าทุกคนร้องตามได้นะครับเพลงฝรั่งเพลงนี้นะครับทุกคน
ไม่เราจะเต้นยังไงเห็นไม่เห็นหรอก
เห็นอยู่เต้นปีกข้างไป
เว้ยเดี๋ยวก่อนต้องปรับจูนสายใหม่ โอเค When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. In my hour of the darkness, she's standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be.
ไปพร้อมกันค่ะ
Let it be. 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 Speaking words of wisdom, let it be.
ทุกคนร้องไปด้วยกันที่บ้าน
And when the broken-hearted people living in the world agree, then will be an answer, let it be. For though they may be parted, there will be a chance that they will see. There will be an answer, let it be.
พร้อมกันค่ะ ได้ทุกคน
Let it be, let it be, let it be, let it be. Yeah, there will be an answer, let it be. อ่ะต่อ let it be,
Let it be แล้วนะ
let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. เดี๋ยวก่อนจะให้ร้องท่อนฮุกอีกรอบหนึ่งแล้วเปลี่ยนคำว่า let it be เป็นคำว่าช่างแม่งมัน
มันมีกฎหนึ่งที่มัน work มาก
อะไรนะ
แหละอันนี้แหละ
จริง
แม่งมันนี่แหละ
มันเป็นกฎที่
ช่าง
work
ช่างแม่งมัน ช่างแม่งมัน
ช่างแม่งมันช่างแม่งมันได้อยู่อ่ะเดี๋ยวพาตั้งเสียง
จริงนะ อันนี้ผมก็สอนกฎจิตวิญญาณให้กับคุณนะ
จิตวิญญาณ
กฎจิตวิญญาณคือปล่อยมันไป
มันจะมีวิธีแก้ของการวิตกกังวลอันหนึ่ง
ใช่
ก็คือช่างแม่งมัน
ใช่ใช่
แล้วฝึกพวกคุณทุกคนช่างแม่งมันนะ
โอเค
เดี๋ยวเราพาไปด้วยกัน
เดี๋ยวร้องหนึ่งเดี๋ยวให้ทุกคนเตรียมก่อนนะครับ แล้วเราจะร้องสองท่อนก่อน แล้วคุณก็เข้าพอท่อนฮุกก็ให้ทุกคนร้องช่างแม่งมันอยู่ที่บ้านนะครับทุกคนนะแล้วพวกเราก็จะร้องด้วยนะครับ
ช่างแม่งมันช่างแม่งมันช่างแม่งมันโอเคป่ะเมโลดี้นี้เลยโอเคนะ
แต่ต้องแม่นชัดๆนะ
ช่างแม่งมันเดี๋ยวพาไปนะตรง
There will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be now.
ไป
ช่างแม่งมัน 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 There will be an answer. ช่างแม่งมัน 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 In the wisdom ช่างแม่งมัน <laughs> ตบมือหน่อย
สุดยอดสุดยอด
โอเคเดี๋ยวพี่ผมต้องเอากีตาร์ตัวนี้ไปเก็บเองไม่ให้ใครจับ
ไปเก็บอย่างดีเพราะว่าของร้าน เราก็ไม่อยากจับด้วยนะ
<laughs>
ชอบ
โอเค
แม่งมัน
นี่แชร์ไปยังเนี่ย
โอเคนะ
ทำไมคนกีตาร์ไม่อยากมาดูอย่างเนี้ยโอเคอ่ะ ช่างหัวมัน
333 มาแล้ว
โอเค อ่ะวันนี้
แมวบอกขำไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเคอ่ะวันนี้นะครับจะมาให้4ข้อง่ายๆนะครับสูตรสร้างเงินล้านโดยไม่ต้องลงทุนโอเค การเนื่องจากหลายคนจะเจอพวกพิษโควิดใช่ไหมแล้วก็ เงินอาจจะช็อตช้าบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะครับมี4ข้อ4ข้อที่จะทำให้คุณ สร้างเงินล้านโดยไม่ต้องลงทุนโอเคเปล่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะสร้างเงินล้าน ก่อนอื่นตอนแรกตอนนี้นะหยุดการลงทุนทุกอย่างไปอย่าเพิ่งนอกจากจะลงทุนในความรู้นะลงทุนในความรู้ที่ไม่ใช่เงินอะไรโหหลักแสนหลักล้านนะบางคนไปเปิดร้านอาหารลงทุนเป็นล้านเป็น10 ล้าน เงินหายไปกับฟุบ บางคนไปเปิดโรงแรมเปิดอะไรหรือว่าเปิดอะไรธุรกิจก็ตามโดยไม่มีความรู้ก่อนโดยไม่รู้ว่าเงินจะเข้ามาอย่างไงโอเคไหม วิธีสร้างเงินล้านโดยไม่ต้องเปิดลงทุนข้อหนึ่งคือ ขายก่อนเอาของคนอื่นมาขาย ของคนอื่นคุณรู้ไหมว่าโอเคของคนอื่นที่แม่งอยู่ในโกดังอ่ะ ที่มันไม่มีใครสนใจอ่ะ ที่ของดีด้วยใช่ป่ะเขาเรียกพอล่ามีของดีเยอะด้วย
เยอะมาก
พอล่ามาช่วยเลยมาช่วยนั่งตรงนี้เลย
ช่างแม่งมัน
<laughs> คนส่วนใหญ่เนี่ยลงทุนไปยังไม่รู้เลยจะขายของอะไร
อืม
ยังไม่รู้จักแล้วก็มีของเยอะมากข้อนี้ข้อล่า confirm ได้เพราะพอล่าอยู่ในวงการ
ใช่
มีของเยอะมากที่ดีดีด้วยนะ
ดี
ดีด้วยนะสูตรทำมาเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
แต่
ลด ลดทุกอย่าง
เช่นอะไรบ้าง
เห็นผลอุ้ยเยอะในตลาดเยอะมาก
จริงป่ะเช่นอะไรบ้างอะเช่นอะไรบ้าง
นี่คนนี้เขารู้ดี
<laughs> สาย
เนี่ยเจ้าของโรงงานรู้อยู่แล้วทุกอย่างมันดีหมดเลยใช่ไหม
ใช่ จริงเหรอ ดียังไงดีอะ
ของในทะ
แล้วทำไมมันขายไม่ได้
มันขายไม่ได้เพราะว่าเขาไปดูตรงนั้นเขาดูผลิตทุกอย่างก่อนคือไม่ได้ดูว่าลูกค้าคือใคร
อืมนั่นแหละ
ผลิตเสร็จแล้วค่อยแล้วเหนื่อยแล้วไม่ทำแล้ว <laughs> เออเยอะแล้วก็ในพรรคพวกก็เป็นแบบนี้เยอะเหมือนกันค่ะ
ใช่จริง จริง
อืม
คุณนะครับทุกคนที่ดูอยู่ผมสั่งห้ามไปนั่งคิดการผลิตคิดสูตรเพื่อที่จะตัวเองจะมานั่งขาย
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่คุณผลิตเสร็จแล้วคุณจะไหนคุณจะขายไม่ได้แล้วคุณจะเหนื่อย
ใช่
คุณจะเหนื่อยมากแล้วจะสมองไม่ใช้คนละส่วนด้วยผมบอกเลยผมเป็นนักดนตรีใช่ไหมเป็นเกิดเป็นชาติก่อนไม่ใช่ชาติก่อน
อืม เมื่อก่อน
ภาคก่อนเป็นนักดนตรี
<laughs> ชาติก่อน นี่คือเกิดใหม่แล้ว
ภาคแรกของชีวิตเป็นนักดนตรี
เกิดใหม่ในร่างเดิมเอ
ใช่ตอนนี้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากในประเทศไทย
อ อืม สูงมาก
ใช่
ต้องปีนมะพร้าวดูเลย <laughs> สูง
ไม่แล้วเป็นนักธุรกิจในสไตล์ของผมเองผมไม่เคยเลียนแบบใครผมเป็นนักธุรกิจแบบว่า ผมสอนให้พวกคุณเนี่ยคืออย่าไปทำอะไรเครียดๆเอาไปใช้ชีวิตให้ดีแต่สร้างระบบให้เงินมันเข้าตลอดเวลา สร้างระบบให้เงินเราไม่ต้องไปยุ่งไปอะไรเหนื่อยแล้วคุณทำสิ่งที่ตัวเองชอบ
จริง
มันไม่เคยมีใครสอนแบบนี้นะส่วนใหญ่เขาจะคิดถึงนักธุรกิจเขาจะคิดถึงอะไรเครียดๆอะไรลูกจ้างเยอะๆ
อืม
อะไรที่แม่งวุ่นวายต้องมีระบบการบริหารมีผู้บริหารวุ่นวายไปหมดเลยผมไม่คิดอย่างนั้นเลยผมไม่สอนให้คุณแบบนั้นเลย
อืม
คุณเอาตัวเองให้รวยเป็นร้อยล้านพันล้านโอเคแล้ว โอเคไปแล้วแต่มีความสุข
อืม
แต่10 ล้าน100 ล้านพันล้านโอเคนะ เอาแค่ว่าใช้ไม่หมดทั้งชีวิตก็พอแล้วนะคุณไม่ต้องไปโลภอะไรมากมายหรอกจริงๆนะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้คำว่าโลภในแง่ที่ไม่ดีนะ
อืม
คำว่าโลภจริงๆแล้วเป็นคำว่าถ้าใช้ที่พูดคำว่าดีก็ดีเพราะเป็นคำว่าทะเยอทะยานเป็นคำว่าอยากเป็นคำว่าอยากโต
อืม
โอเคป่ะ
อยู่ที่ตีความให้กับตัวเองยังไงมากกว่าแต่อาจารย์เมื่อกี้บอกว่าเอาของคนอื่นมาขายคือมันง่ายตรงที่ว่าเราได้โฟกัสในสิ่งที่เราชอบแค่อย่างเดียวแต่การที่เราไปทำสินค้าด้วยตัวของตัวเองอะไรหลายๆคนที่เจอมาเนี่ยนะคะคือมันไปทำสิ่งที่เราไม่ชอบซะเยอะ
ใช่แล้ว ใช่ ไม่แต่คนอื่นบางคนก็ชอบอินกับการผลิตไงบางคนก็อินชอบ
ใช่อ่า
create บางคนชอบสร้างแปลว่าคุณต้องหาคนที่แม่งขายเก่ง
อ่า ถูก
คนที่มันอินกับคุณแล้วอินกับสินค้าคุณแล้วขายเก่ง
อืม
มันต้องเป็น partner กันสองคนอย่างนี้มันต้องมีคนหนึ่งผลิตคนหนึ่งขายหรือไม่ถ้าเกิดมันจะเป็นคนคนเดียวในคนคนเดียวกันคุณต้องขายก่อนแล้วค่อยผลิต
ถูก <laughs> ใช่
get เปล่านี่ข้อหนึ่ง
เออ
ข้อหนึ่งขายก่อนแล้วต้องผลิตค่อยผลิต
อืม
จำไว้
อืม
ข้อสองคือถ้าผลิตเองถ้าชอบการผลิตถ้าเป็นคนชอบ create บางคนชอบสร้างชอบประดิษฐ์ประดอยชอบทำอาหารชอบทำสูตรต้องมาต้อง
อืม
อะไรเอาประกอบโน่นประกอบนี่ชอบแบบนี้ชอบทำร้านสร้างขึ้นมาสวยๆอะไรขึ้นมาชอบสร้างชอบสูตรอาหารคุณต้องหาคนขายเก่ง
อืม
จำไว้
ใช่
นั่นคือข้อสองต้อง partner คนขายเก่ง
อืม
ผมเจอมากับตัวเองตอนที่เป็น conductor เพราะผมเป็นศิลปินผมเก่งไงเรื่องประดิษฐ์ประดอยนี่กูโคตรเก่งเลยแต่ว่ามันต้องมีคนขายคือต้องเป็นผู้จัดการแม่งมาขายบัณฑิตอะ แต่ตอนนั้นผมแบบว่าแม่งผู้จัดการห่วยทุกคนผู้จัดการขายไม่เป็นทุกคนกูเลยต้องขายตัวเองต่อไปนี้ผมก็เลยเก่งเรื่องนี้ไง
อ่า
กูต้องขายตัวเองไงก็ มันเป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่กูเจอผู้จัดการห่วยไปหมดเลยแล้วผมบอกได้เลยคนที่จะขายเก่งนี่น้อยมาก
น้อยมากแล้วก็เป็น
น้อยมาก
skill หนึ่งในตอนนี้เลยที่เป็นเทรนด์ของโลกคือถ้าคุณอยากรวยอ่ะอีก skill หนึ่งก็คือนี่แหละ
การขายเราขายออนไลน์
การขาย เออ
ต้องขายออนไลน์เท่านั้นจบโอเคเพราะขายออนไลน์มันไม่มีต้นทุน
อืม ใช่
โอเคเปล่าเพราะฉะนั้นหนึ่งเอาของคนอื่นมาขาย โอเคป่ะข้อ 2คือ
อันที่หนึ่ง
partner ร่วมกับคนที่ขายเก่งถ้าเราเป็นคนชอบข้อ3คือขายออนไลน์
อืม
ขายออนไลน์มันเป็นโอ้โหแม่งโคตรถูกอ่ะ เมื่อกี้ตอนเย็นๆคุณไปเห็นนะผมใช้กล้องเราใช้กล้องแค่ไม่ถึง 25,000 กล้อง
ไม่ถึงหมื่นห้าหมื่นหมื่นนิดนิดเออไม่ถึงหมื่นด้วย
สวยมาก บางเจ้าไม่ถึงหมื่น
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
บาทซื้อบางค่ายไม่ถึงหมื่น
อืมอืม
แล้วโคตรสวยอ่ะ ตอนเย็นๆคุณไปตามดูตอนประมาณ6 โมงเอ้ย5 โมง
5 โมง
5 โมง 7 นาที
5 โมง
ไปตามดูโอ้โหภาพสวยมากเลยคือคุณสามารถสร้างเงินมหาศาลง่ายเงินเป็นล้านๆลูกศิษย์ผมทำเยอะแยะไปหมดที่แม่งทำในมือถืออันเดียวอะ
ใช่
สร้างเงินมหาศาลเป็นล้านๆอะเพราะฉะนั้น คนจะต้องขายออนไลน์เริ่มต้นที่กล้องใช้กล้องดีๆอ่ะแล้วก็แสงดีๆหน่อยน้ำหน้าคุณสว่างๆโอเคป่ะ
สว่างยัง
สว่างแล้ว
<laughs> ใช่ว่าตอนเย็นแบบแค่ใช้กล้องอันเดียวคือโหยอดขายถล่มทลายอย่างของอาจารย์เองนี่อาจารย์ทำให้ดูนะว่าจริงๆมันไม่ได้ยากมันไม่ต้องมีอะไรแบบเยอะแยะแค่มือถืออันเดียว
ใช่
ทำได้แล้ว
คนถ้าคุณไม่อยู่ในสาขานี้แล้วจริงๆการขายเป็นทักษะที่คุณต้องฝึกนะ
อืม อืม
ทุกคนการขายมันคือการถ้าใครขายไม่เป็นนี่แม่งอนาคตน้อยมากเลย อนาคตนี่คือทำอะไรก็ไม่รู้มันต้องไปพึ่งคนอื่นตลอดเวลาพึ่งคนอื่นขอความช่วยเหลือเขาตลอดเวลา
อืม
ถ้าขายตัวเองไม่เป็นขายสินค้าไม่เป็นคุณจะต้องพึ่งคนอื่นตลอดเวลา ถ้าขายไม่อยากขายตรงๆให้เปิดคอร์ส ให้คอนเทนต์เป็นความรู้ฟรีๆก่อนแล้วก็เปิดคอร์สเพราะคนที่เปิดคอร์สเนี่ยแม่งขายเก่งมาก
อืม อืม
เพราะมันขายโดยไม่ต้องขายอ่ะ เวลาคนเปิดคอร์สปุ๊บเนี่ยคนให้ความเชื่อถือทันที
อ่า
ว่าเป็นที่ expert ทันที
ใช่
เข้าใจป่ะแล้วในคอร์สคุณจะขายสินค้าอะไรสมมุติว่ายกตัวอย่าง
อ่า
คุณขายเปิดคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของการ อะไรอะ แต่งตัวปรับลุคปรับบุคลิกปรับบุคลิกภาพในคอร์สคุณอาจจะมีสินค้าเตรียมไว้อยู่แล้ว
กับ บุคลิกภาพ
คือเนื่องจาก
ใช้อันนี้
ใช้อะไรปรับบุคลิกภาพอย่างเช่น นั่นก็มีบอกว่าวันนี้
ตัวดัดหลังใช่ไหม
สินค้าดัดหลังอ่ะยกตัวอย่างอันเนี้ย
อืม
นี่
ทีนี้ เดี๋ยวทำให้ดู
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนี่มาขายอันนี้นะไม่ต้องตกใจ
นะไม่ต้องตกใจ <laughs> ก็คือสมมุติ คอร์สบุคลิกภาพเราต้องพูดอยู่แล้วว่าบุคลิกภาพที่ดีไม่มีใครละหอไหลหรอกถูกไหมคะดังนั้นเราอยากจะดีขึ้นก็ต้อง
ใช่
เดินอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงนมตั้ง
ใช่ อะไรนะอะไรคำสุดท้ายอะไรนะ ฟังไม่ทันเร็วไป
อกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงนมตั้งนะจากคับ
อะไร
A เป็นคับ C
อันนี้เขียนไม่ได้ไหมเป็น1 ใน 2 3 4 ข้อ อันนี้เป็นข้อ 4อ่ะข้อ 3
ว่า
อกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงนมตั้งอ่ะ
ไม่ต้อง
เขียนได้ป่ะ
เอางั้นเลย
ก็เครดิตพอลล่า
ไม่ต้อง พูดกันเยอะแยะไปนะซึ่งจะทำให้ช่วยคุณผู้หญิงนะคะถ้าเดินตรงๆเนี่ยจะทำให้จากคับ A เป็นคับ C ได้เลย
อ๋อเหรอ
เอาก็ถูกเดินอย่างนี้มองไม่เห็นพอเดินปึ้งเห็นเลย
อ๋อ อ๋อ โอเคเรื่องนี้ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเหมือนกันทุกคน
ยกตัวอย่างใช่ไหม
มีเรื่องเดียวที่บัณฑิตไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะ
อ๋อจริงเหรอ ก็ ต้องเชี่ยวชาญบ้างนะคะก็มีนมอยู่เหมือนกัน แซวแซว
เงี้ยน่าตกหายอะไรโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะเดี๋ยว
ไป
อกผายนะอกผายคืออย่างนี้
ออกผายออกผายออกผาย
ไหล่ผึ่ง
ไหล่พึง
ไหล่ผึ่งคือแบบนี้นะครับ
คือแบบนี้อ่ะเดี๋ยวขยับให้โอ้ยอยู่ไหนวะอ่ะ
ไหล่ผึ่งก็ต้องคือออกไปข้างหลังหน่อยนึงออกไปข้างหลังหน่อยนึงเพราะมันจะดูแบบ
พึง
มันจะดูเท่นะ
ไม่ใช่เทคนิคเวลายืนเขาก็ให้ยืนแบบถ้าสมมติว่าคนที่งอตัวเทคนิคก็คือเขาให้ทำแบบมือแบบนี้เอามือแบบนี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เนี่ยอ่ะเอามือแบบนี้อุ้ยเราเซ็กซี่ไปอะค่ะมืออย่างเงี้ยค่ะแล้วเอามือลงปุ๊บพอดีเลยองศา
อ๋อโอเค
นี่คือเทคนิคเวลาที่คนติด ถ้าสมมติไม่ได้ใช้อันนี้นะคะถ้าอยู่ที่บ้านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตัวงอ
อันนี้คืออะไร นี่คือเข็มขัดดัดหลังอันนี้ผมขายบริษัทของผมขายมานานแล้วคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ อะไรนะ
สาธิตหน่อยมาแต่นี่เอาวิธียังไม่ได้ใช้อันนี้ก่อนคือที่คนทุกคนทำได้หมดถ้ารู้สึกว่างอคือครูสอนเรื่องบุคลิกภาพเป็น10
ใช่ใช่
ปีแล้วดังนั้นเนี่ยบางทีคนจะติดแบบว่าเดินแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าเอ๊ะมันต้องประมาณไหนดังนั้น
ไหนนะคนส่วนใหญ่เดินแบบไหน
ฮะบางทีมันก็เดินแบบ เนี้ย
แบบธรรมดาธรรมดาแบบว่าไม่มี energy
ใช่
แล้วเดินแบบ
อ่ะทีนี้เดินแบบนี้ก็คือตั้งมือแบบนี้ขึ้นมาแล้วเอามือลงปุ๊บมันจะนมตั้งพอดีเห็นปะ
เงี้ย
แบบนี้เลยแย่อ่ะตอนลองตั้งมาแบบนี้นะคะ เป็นไงจากคัพ A เป็นคัพ C เลย
จากคับซีเป็นคับมือ
คือกลัวมาก
อะไรนะ
ไม่เชี่ยวชาญเลย ดูจากคำพูดเนี่ยไม่เชี่ยวชาญเลย มีคนถามว่าเข็มขัดราคาเท่าไหร่แล้วเราไม่ได้ขายเลยเรายก
เห็นไหมคุณเห็นไหมเห็นผมพูด ผมพิสูจน์ตัวเองทันทีคุณเห็นบอกว่าขนาดนั้นข้อมูลฟรีๆคนสนใจอันนี้ทันที
ใช่นี่เดี๋ยวทำให้ดู
ยังไม่ได้เปิดคอร์สเลย สาธิตหน่อยเข็มขัดนี้คือเข็มขัดดัดหลังนะครับบริษัทผมขายมานานแล้วบริษัทชื่อว่า Hercules เป็นบริษัทของผมเองนะครับเป็นหนึ่งใน6บริษัทของผม
เราก็ปรับตรงนี้ได้ด้วยนะพอใส่เป็นเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะใส่เสร็จอะนี่นะปรับเสร็จให้มันแบบพอดีไซส์ไหนก็ใส่ได้
เข็ม อันนี้ ไม่ใช่ใส่ข้างนอกนี่ใส่ข้างในนะเอาเสื้อปิดได้นะ
ไม่ใส่ข้างนอกก็เก๋นะ
อ๋อต้องอย่างนี้ด้วย ต้องเดินอย่างนี้ด้วย ต้องเป็นแบบนี้ด้วย โอเคโอเค
อย่างงี้ ทีนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะแบบเห็นป่ะไม่ต้องทำมือแบบนี้แล้ว
เท่ ผมให้ลูกสาวคนโต2คนเนี่ยใส่แบบนี้หมดเลยเพราะลูกสาวคนโตของผมสูงไง เจ้าเนริซ่ากับอารีนาแล้วชอบเดินหลังค่อมเว้ยสูงแล้วชอบเดินหลังค่อม
อ๋อ
ผมให้เขาใส่อันนี้เนี่ยเดินอย่างนี้เลยเดี๋ยวนี้เดินเท่มากเลยทั้งคู่อ่ะ
บางทีผู้หญิงเด็กวัยรุ่นที่เพิ่งขึ้นมาเวลาถ้าสูงมากๆผู้หญิงนะถ้าสูงมากๆหรือว่ามีหน้าอกอะไรเงี้ยเขาจะชอบเดินก้มเพราะเขารู้สึกเขินไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ดังนั้นก็เลยติดแบบนี้แล้วถ้าใส่อันนี้ก็คือบังคับให้เขาแบบบุคลิกภาพดี
ใช่ใช่ ใช่ซื้อไปเลย
ซื้อไปเลยไป
ราคาเท่าไหร่วะอันเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
1,590 บาท
เฮ้ยทำไมถูกจัง
จริงเหรอ
อ๋อวันนี้แล้ววันนี้วันเดียว
9,900
1,900นี่ไม่เป็นไรวันนี้ให้ราคาพิเศษ
9 ขวบใส่ได้ไหมคะมีคนถาม
ผ้าขวบมันจะตัวเท่าไหร่วะ
มันใส่ได้เหรอตัว
ได้เพราะอันนี้มัน
เล็กๆนี่ไงดึงได้หมด
flexible ไง มันปรับได้
นี่นี่ปรับได้หมด
ให้เขายืดอกนี้ให้เขายืดอกตลอด
นี่
เนี่ยแล้ว
ไม่ต้องไปศัลยกรรมแล้วมอมเดิมอ่ะ
ให้ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
เขาจะเดินเท่เหมือนบัณฑิตเห็นป่ะเขาจะหุ่นเท่เหมือนบัณฑิตเห็นป่ะหน้าตกหน้าอกเนี้ย
เออ
โอเคอ่ะก็ปกติราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
2,500 หรือไงเนี่ย
อืม
แล้วก็เราขายกันปกติคือ 1,900 วันนี้ให้ราคาพิเศษ 1,777 โอเคเปล่า
เอ อ CF
1,777
1777 ค่ะ
เอาไปทั้งกล่องเลยเนี่ยเอาทั้งกล่องสวยไหมออกแบบกันเนี่ยเข็มขัดดัดหลัง
เราใส่อย่างนี้ทางไลฟ์ไม่ได้กันเนาะ
บริษัทของผม Hercules เข็มขัด มีตัว H ตัว H ก็ออกแบบมาได้เท่ไหม Hercules นี่คือนามสกุลผมนะครับคือผมเกิดมาในตระกูล
มีช่วงหนึ่งอาจารย์ใช้ชื่อว่าแบบบัณฑิตเฮอร์คิวลิส
บัณฑิตเฮอร์คิวลิส ผมเกิดมาในตระกูลเฮอร์คิวลิสนะครับก็แบบต้นต่อสมัยโรมัน
อืม
กรีกสมัยก่อนนะผมก็ใช่อะไรบรรพบุรุษพี่อ่ะ 3,000 ปีที่แล้ว เขานามสกุลเฮอร์คิวลิสพี่เพิ่งรู้ก็เลยอ๋อต้องเปลี่ยนนามสกุลแล้วไว้กู
ต้องไปกับอาจารย์หน่อยนะ เพราะเรากำลังสอนเรื่องการจินตนาการนะมันสำคัญกว่าความรู้
มันก็เลยแก้มใหญ่ขนาดนี้ไงก็เลยแบบกลายเป็นคนเนี่ยผมก็เลยไม่บริษัทเฮอร์คิวลิสของผมขายพวกสินค้าอุปกรณ์การกีฬาอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับบุคลิกภาพเช่น
อ๋อ อืม
แทมโพลีนอะไรอย่างงี้ก็อยู่บริษัทเฮอร์คิวลิสหมด
เฮอร์คิวลิสอ๋อ
คนเนี่ยอาจจะคิดว่าบัณฑิตแม่งขายแต่ คอร์สไม่ใช่นะผมมีขายมีสินค้าอย่างอื่นเยอะแยะ
อืม
ที่ไม่ได้มาพูดแต่ใครสนใจอันนี้ก็ CF เข้ามานะครับ CF 1777 นะครับ1777
1777
CF เว้นวรรค1777นะครับโอเค สินค้าของคุณอะไรเนี่ยผมแน่จะบอกเลยนะสินค้าของคุณคืออะไร
อืม
เปิดคอร์สซัก เปิดคอร์สอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งอันก็เน้นไปข้อ4แล้วกันไม่ต้องลงลึกมากเพราะว่าวันนี้เราแบบมาสอน
อือฮึ อืม
สอนแบบเร็วๆถ้าใครอยากจะลงลึกอะไรพวกนี้เดี๋ยวไปดูเนี่ยอย่างทรายเนี่ยทรายก็เปิดคอร์สก็คนก็มาซื้อของอีก
ใช่ไหมเพราะมันอัตโนมัตินะ
ใช่ปะล่ะ ใช่คนเขาขายพวกครีมพวกอะไรพอเปิดคอร์สคนก็มาซื้อ
ซื้อค่ะ
แล้วก็ซื้อมาแล้วก็มาจ้างโรงงานทรายผลิตด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะโอเคก็สรุปคือคนส่วนใหญ่อะ
อืม
คนในโลกนี้มีของเต็มไปหมดที่คุณเอามาขายได้แล้วผมบอกได้เลยนะคนส่วนใหญ่แม่งชอบด้วยกูผลิตมาแล้วแม่งเป็นศูนย์แล้วกูขาดทุนไปเรียบร้อยแล้ว
เขาง้อคุณด้วย
เขาจะง้อคุณด้วยถ้าคุณขายเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยไปฝึกวิชาการขายมาซะ
ใช่
train คุณรู้ไหมว่าผมขาย
วันจันทร์
ยอดเกิน1 ล้าน
ใช่
ไลฟ์เดียว
ไลฟ์เดียว
ไลฟ์เดียวยอดเกิน1 ล้านแล้วผมไม่ต้องทำงานเพิ่มอะไรทั้งสิ้นมันเป็นคอร์สดิจิตอล
อืม
ก็ส่งให้เขาเรียนกันจบ
เพราะวันจันทร์วันนั้นมาขายเลยรู้ว่าแบบโห
ทีมงาน คน CF เพียบ
ไลฟ์ครั้งละล้านไม่ได้พูดเล่นนะครับแล้วก็ไม่ใช่เกิดครั้งเดียวหลายครั้งแล้วก็บางครั้งบางไลฟ์หลายล้านด้วย
ใช่ ใช่
อืม
โอเค